Morning นะครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่เข้าสอบ เดี๋ยวเรามาติวกันสัก 5 นาทีนะครับ และก็ ต้องบอกงี้นะฮะขณะนี้ที่ผมอัดนะ คือวันที่ 1 เมษายนปี 2564 นะครับ เวลา 15:21 น.เป็นเวลาที่ยังไม่ปิดตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นที่มันติดสแกนเนี่ยมันจะแวบไปแวบมาแบบนี้ เนี่ยมันจะมีติดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ วุบหายออกไปนึกออกไหมเพราะว่าอันนี้คือมัน real time ณขณะเวลาที่ผมอัด โดยปกติแล้วอ่ะที่ผมอัดอ่ะคือจะเป็นช่วงเวลาที่มันปิดตลาดไปแล้ว ทำไมถึงต้องมาอัดตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมจะต้องเดินทางครับ แล้วก็จะไม่มีเวลาที่จะอัดคลิปเลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขออนุญาตทำแบบนี้ก่อน ทำให้ราคาที่พูดถึงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ราคาปัจจุบันณขณะที่เพื่อนเพื่อนดูคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยณตรงนี้ด้วยนะโอเคนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกที่ติดสแกนนั้นคือ AI ตัวนี้ถ้าพูดกันตรงๆมันก็ไม่ใช่ต้นเทรนแล้วนะครับ ต้นเทรนที่ พูดถึงวันแรกเลยคือตรงนี้ครับ 2.28 นี่คือตรงนี้ แต่วันนี้มันไป 2.72 แล้วก็ไม่ใช่สำหรับใครที่ทันก็ยินดีด้วยนะครับ BJC ตรงนี้อาจจะเป็นต้นเทรนในกรอบ secondary ได้นะครับ ต้องยืนเขียวที่ 42 บาทให้ได้ ค่อยว่ากันนะครับ ถัดมา BTS อันนี้ยังเป็นต้นเทรนได้อยู่นะฮะ CK อันนี้ไปแล้ว Com7 ไปแล้วนะครับ CRC เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจนะ ถ้ายืน 39 บาทนะครับ ด้วยแท่งเขียวก็จะไปต่อนะครับ ดูโฮมเป็นไง ดูโฮมก็น่าจะมาแล้วล่ะนะฮะ ดูโฮมมันกลับตัวตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมที่เราคุยกันเมื่อ 3-4 วันก่อน ตั้งแต่ 20 บาทนะครับ ตอนนี้ไป 21.4 แล้ว East Water ผ่าน Human อาจจะกลับมาอีกรอบนะครับ ถ้าจะกลับมาอีกรอบตรงนี้ราคา 10.9 คือต้นเทรนนะครับ แนวต้านที่ใกล้สุดคือ 11.7 InTouch ผ่าน ITD ก็ไปแล้วใช่ไหมไปไกลแล้วนะฮะ KGI ไปแล้ว KKP ตรงนี้อาจจะเป็นต้นเทรนได้นะครับ Stop Loss ถ้าสายซิ่งหน่อยก็เอา60 บาทอะนะครับ แต่ถ้าไม่ซิ่งก็เอาตรงนี้ Stop Loss 58.5 Next ก็ไปแล้วนะครับนะ Next นี่เราเฝ้ามาตั้งแต่ตรง master bar ตรงนี้ ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ประมาณเกือบ 4 เดือนนะครับ ถัดมาคือ Noble Noble อาจจะเป็นต้นเทรนในรอบ Secondary ได้นะครับ เพราะว่าเขาขึ้นมายืนแล้ว 8.85 นี้ใช้ได้เลยนะฮะ ก็น่าที่จะไปต่อแหละ ก่อนที่จะไปต่อน่าจะมีจังหวะในการพักแนวรับอยู่แถว 8.4 นะครับ PF โอ้ติดได้ไงวะเนี่ย ตรงนี้ขอดูนี่หน่อยนะต้องยืนเหนือ 0.52 นะครับ เห็นไหมราคาปัจจุบันเนี่ยยังไต่ๆอยู่แถวนี้เลยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกินก็น่าจะพักแถวนี้แหละ 0.52 บวกลบนิดหน่อย ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อได้ หุ้นแพทโหมาเรื่อยๆเลยมาเงียบๆแต่ก็มานะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ต้นเทรนแล้วเนาะขอข้ามนะครับไพลอนตรงนี้ก็สวยอยู่นะครับ stop loss ยังที่เดิมนะก็คือ 4.36 สามารถไปแล้วเห็นไหมฮะนี่คิดว่าจะพักเนาะไม่พักเลยนะครับ ก็ไปต่อยาวๆนะฮะ ถ้ามาในจังหวะอย่างนี้นะครับ ไม่มีการเปิด gap ด้วยซ้ำเนาะ ตัว stop loss เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ 7.9 แต่ถ้าเอาดีๆนะ ไปรอจังหวะพักดีกว่านะครับ เหมือน RS นะครับ เซฟโก้ไม่ใช่จังหวะต้นเทรนซิงเกอร์อันนี้ก็โอ้โหต้นเทรนรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ 44.75 ราคานี้ก็ทำ break high ไปอีกรอบนะครับ แนวต้านเดิมมีไหมนี่มัน all time high ชัดๆนะฮะ ก็ แนวต้านผมมองไว้ที่ 50 บาทนะครับเลขกลมๆ TCAP จังหวะนี้สวยครับ แถวนี้คือโซนแนวรับครับ 37.49 เนี่ยโซนแนวรับเลย ก็โอกาสที่จะไปต่อก็ค่อนข้างสูงนะฮะ THG อันนี้ผ่าน THRE ตรงนี้สวยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แนวรับ แนวรับอยู่ประมาณ 1.55 แนวต้านคือ 1.85 ครับ ตัวนี้มาแล้วนี่ สวยครับ แนวรับอยู่ที่ 5 บาทครับ แนวต้านนี้มอง 5.7 นะครับผม Unique ยังไม่พักผ่านนะครับ UTP ไปไหมฮะ แนวรับของ UTP อยู่ที่ประมาณ 18 บาทนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 20.7 แล้วก็ตัวสุดท้ายไม่ไปสักทีนะฮะ ตรงนี้ก็พักแหละนะเขาพักมาตั้งเป็นปีแล้วนะครับ ก็จะพักอีกสัก3วันก็คงไม่เป็นไรเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ติดสแกนแบบ real time ณ ขณะที่ผมอัดนะ 15:26 นาทีนะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ ในคลิปก่อนหน้านี้นะผมพูดถึงการใช้หัวเทรดแล้วหรือใช้ผัวเทรดนะก็ แซวกันเล่นๆเฉยๆนะครับ แต่ก็คุณผู้หญิงหลายท่านก็เก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงหลายคนเก่งกว่าผู้ชายซะอีกนะครับสำหรับในการเทรดเหมือนกับเขาจะมีเซนส์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ อย่างแฟนผมก็เหมือนกันสมัยก่อนนี้ก็อาจจะ F Facebook ใช่ไหม Lazada Shopee แต่ปัจจุบันหันมา F หุ้นแทนนะฮะไม่ว่าจะเป็น F หุ้นไทยหรือว่า F หุ้นต่างประเทศ ซึ่งเป็นขาซิ่งซะด้วย ถือว่าดีนะ อย่างน้อยก็ ซื้อสิ่งที่มันเป็นสินทรัพย์เข้ามามากกว่านะครับ ถ้าซื้อเสื้อซื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็หมดแล้วก็หายไปถูกป่ะบางทีแบบ เฮ้ย เสื้อใหม่มาจากไหนวะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยซื้อมานานแล้ว เก็บเอาไว้เฉยๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็เฮ้ยนี่มีหุ้นเพิ่มเข้ามาในพอร์ตแล้วเนี่ยเต็มพอร์ตไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีตังค์ที่จะเอาไปซื้ออย่างอื่นละนะ ก็ว่ากันไปนะครับแซวๆกันเล่นๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มตอบคำถามนะครับ อาจารย์พืชครับ ACE overlap มาที่ 3.98 เสียทรงไหม ก็ต้องบอกอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าราคาที่เห็นก็จะ ไม่ใช่ราคาที่เพื่อนๆดูนะ มันอาจจะไม่ตรง อาจจะมีการเหลื่อมนิดหน่อยนะครับ overlap ตรงนี้แหละฮะไม่เป็นไรเลยครับนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ wave ที่มีนัยสำคัญ ตรงนี้จะเป็นคลื่นย่อยครับ แต่ตรงนี้จะเป็น wave คลื่นหลัก เพราะฉะนั้นลงมาก็ไม่เป็นไรแนวอันนี้คือแนวรับครับประมาณอยู่ที่ 4 บาทนะครับ ขายหมูซื้อหมีจะหมดคอกแล้วค่ะ <laughs> โอเค ช่วยแนะนำหุ้น DCA สักชุด อันนี้ผิดกฎนะครับนะการชี้นำการลงทุนเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะฮะ ในปีนี้จะเกิด Sell in May ทำให้หุ้นตกไหมครับ คำว่า Sell in May เนี่ยมันไม่ได้เกิดตลอดเนาะมันเป็นแค่ คำพูดในสมัยก่อนเฉยๆนะครับเนี่ยผมจะเอาให้ดูนะ ถ้าเกิดเปิดมาที่เซตนะครับ แล้วก็ ทำเป็นระยะเดือนเนาะ เราจะเห็นว่าตอนที่หุ้นตกอันนี้ตกเดือน 7 นะฮะเห็นไหม ตกเดือน 7 เดือน 9 เดือน 11 อันนี้เดือนไหนเดือน 6 นะฮะแต่เดือน 5 นี้ขึ้น นะครับ อันนี้เดือน 5 ขึ้น อันนี้เดือน 5 หุ้นก็ยังขึ้นอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่าแบบเดือนเมหรือว่าเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนอาถรรพ์ มันมาดูก็ได้ครับมาดูย้อนหลังอันนี้เดือน 5 ตกแต่ตกนิดเดียวนะ เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เห็นไหมร่วงกันสนั่นเลย ตอนนี้เดือน 5 ตกไหม เดือน 5 เดือน 5 นี้แกว่งนิดเดียวเองครับนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งขึ้น คือไม่เกี่ยวนะสำหรับมุมมองผมคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับ Sell in May หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ไปเฝ้าดูหุ้นที่เราสนใจดีกว่านะครับ ไปดูเป็นรายตัวครับว่าตัวที่เราดูนั้นมันได้รับผลกระทบอะไรหรือเปล่า ก็เท่านั้นเองเนาะ โอเค ต้องทำไงถึงจะมีเมนูค้นหาข้างบน ค้นหาคือยังไงอะครับ ค้นหาคือยังไง อันนี้ไม่เข้าใจนะครับ Noble กำลังพักตัวอยู่ใช่ไหม ไม่น่าจะพักแล้วนะครับเขาก็ขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ไม่เห็นจังหวะพักเลย เป็นจังหวะขึ้นตลอด ทำอะไรเดือนแล้ว ดีมากเลยครับ อะไรเนาะ นะ อ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ผมดูคลิป YouTube นะครับของทั้งสองท่านทุกวันครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ใช้ผัวเทศ ครับผม <laughs> นี่ไง รัฐบอกให้โหลดแอปเราชนะ แต่พอโหลดจริงๆ เจอแต่เมียชนะครับ เป็นกำลังใจครับผมขอบคุณมากนะครับคอตโต้ตอนนี้ เข้าตอนนี้นะ อันนี้ผิดกฎนะครับ Eon Stop Loss ที่เท่าไหร่ น่าจะเป็นประมาณ 189 นะ น่าจะประมาณนี้นะครับ แนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่ มือใหม่ครับ ดูมาสักพักแล้ว โอเค ขอบคุณมากนะครับ อิชิรับ 10.6 ต้าน 17 รับนี่น่าจะต้องยก stop loss ขึ้นนะฮะสำหรับอิชิ stop loss จะต้องถูกยกขึ้นมาไว้ที่ 13.2 ครับ ส่วนแนวต้านคือ 17 ไหม แนวต้านเดี๋ยวผมหาให้นะ ประมาณนั้นนะฮะ 17.3 ครับผม AWC ตอนนี้ขาลงใช่ไหม น่าจะแค่พักตัวไหม แค่พักตัวเฉยๆนะครับ ยังไม่ใช่ขาลง โอเค BC แนวรับ 9.7 ต้าน 10.9 ใช่ไหม ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ CCET ทุน 2.4 ตรงนี้เขาสร้างฐานเพื่อที่ขึ้นต่อหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ น่าจะเป็นการสร้างฐาน แต่ผมคิดว่าน่าจะใกล้เป้าแล้วนะ เป้าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 บาทนะครับ ขอแนะนำแม็กหน่อยค่ะอาจารย์แม็กเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ อยากทราบอาจารย์ที่พูดว่าเบรกหลอก หมายถึงหุ้นที่วิ่งขึ้นไปแล้วปิดเป็นแท่งแดงใช่ไหม ใช่ครับ ตามนั้นเลยครับผม ไทยคมย่อเอาไงดี ก็ภาพรวมมันยังดีอยู่นะฮะ โอเคนะครับ อาจารย์คิดว่า sell MA นี้เล่าไปแล้วเนาะ แชร์ประสบการณ์นี้ก็ไม่เกี่ยวนะฮะ ต้องดูเป็นรายตัวไปนะครับซินเน็กทุน 24 นะครับ stop loss 22 ไหมซินเน็ก stop loss ประมาณ 21.9 ครับ แต่สวยอยู่นะครับ คือไม่ได้แย่เลยนะฮะ โอเค คอมเซเว่นไปต่อ น่าจะไปต่อครับซิริต้านซิริอยู่ที่ 1.15 ไหวไหมคะ น่าจะไปได้นะ สตาร์คเริ่มเป็น sideway up ยังครับ อันนี้ยัง แต่ว่ามันกำลังเก็บสะสมของอยู่ ล่าติดที่ 57 cut หรือถือต่อ อันนี้ต้องตัดสินใจเองนะครับ แต่ผมจะดูหน้าเทรดให้เป็น sideway ครับ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกถือนะฮะ แต่ทุนเท่าไหร่นะ 55 เลยใช่ไหม57นน ถ้าเป็นผมอาจจะมีการถัวนะครับ โซนแถวๆ50 บาทอย่างเงี้ย อีออนเป็นต้นเทรนหรือ sideway เป็น sideway ครับอ๋อแต่ในขึ้นย่อยเป็นต้นเทรน โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็อ่ะก่อนจากกันไปนะครับ ตอนนี้เราเปิดคอร์ส ต้องเรียกว่าเตรียมนะที่กำลังจะเปิดคอร์สเทรดมาราธอนซึ่งเป็นคอร์สที่ได้รับการตอบรับมากที่สุด เป็นคอร์สที่ไม่มีรีวิวจากผมเลยครับ เพราะว่าผมจะไม่เก็บผลงานของนักเรียนเอาไว้ ให้เขาเอาไปโชว์กันเอง นะแล้วก็เป็นคอร์สที่ ต้องเรียกว่ามีการพูดปากต่อปากมากที่สุดของ Money Hero นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะอยากจะเริ่มเรียน อยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเทรดของตัวเอง ให้ว่าเออจริง ๆ แล้วเทรดหุ้นเนี่ย เราควรที่จะใช้จิตวิทยาในการเทรดอย่างไร ให้มีโอกาสชนะมากกว่าแพ้ เพิ่ม win rate ในการเทรดของตัวเองนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถามว่ามือใหม่ เรียนได้ไหม ถ้าเป็นมือใหม่แบบเคยเทรดเองอ่ะ อันนี้เรียนได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ที่ยังไม่มีพอร์ตเลย หรือว่ายังไม่ ซื้อยังไม่เป็นส่งคำสั่งยังไม่เป็นเนี่ยอันนี้อาจจะต้องแนะนำว่า ลองดูคอร์สอื่นนะครับเพราะเราก็มีคอร์สที่สำหรับมือใหม่มากๆเหมือนกันนะครับก็ลองสอบถามเข้ามา ใน Line @MoneyHero เนี่ยผมจะเป็นคนตอบให้ ทุกคำถามนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero นะครับก็สามารถกดสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดสมัครเป็นสมาชิก คนที่เป็นสมาชิกเนี่ยสิ่งที่จะได้รับนะครับก็คือ 1 จะได้การบ้านหุ้นทุกๆวันอาทิตย์ครับ จะมีการไลฟ์สดทุกวันจันทร์และศุกร์ก่อนตลาดปิดนะครับเวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทุกสัปดาห์ มีการอัปเดตเซ็ต50 ทุกวันพุธนะครับแล้วก็มีคอร์สการเลือกหุ้น ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์ที่อยู่ในนั้นนะครับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วแล้วยังไม่เคยเข้าไปดูเนี่ยก็แนะนำนะฮะว่าเข้าไปดูนิดหนึ่งนะครับวิธีในการเข้าดูก็ไม่ยากครับเข้ามาที่หน้าของ Money Hero ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่ชุมชนครับในชุมชนนี้จะบอก รายละเอียดเนี่ยอย่างนี้นะครับปกติก็จะเข้าดูไม่ได้นะถ้าเกิดไม่ใช่สมาชิกเนี่ยจะมีไลฟ์สดแล้วก็จะมีการบ้านให้อย่างนี้นะครับ ก็ หรือว่าเลือกมาที่หน้าแรกของ Money Hero ก็ได้ครับแล้วก็เลื่อนลงมา ก็จะเขียนว่าวิดีโอสำหรับสมาชิกเท่านั้นคือตรงเนี้ย ถ้าเกิดไม่ใช่สมาชิกก็จะเห็นแค่หน้าปกครับแต่ถ้าเป็นสมาชิกจะสามารถกดดูได้เลยว่าข้างในเป็นอะไรนะครับโอเคนะก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ